สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้เรามาดู หน่วยบนเดินดีชน3สูตรนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ ไม่มาตัวชนนะครับมีสูตรผ่านแค่ สูตรเดียวนะ1หรือ2สูตรนี่แหละนะผมก็จำไม่ได้นะแต่ว่าตัวชน3สูตรนั้นไม่มาผมก็เลย เปลี่ยนสูตรให้นะครับมีสูตร เอาสูตรเดิมมาให้แค่สูตรเดียวที่เหลือก็เพิ่มสูตรมาให้อีก2สูตรนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือน คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดี เรามาดูสูตรที่1นะครับหน่วยบนเดินดี ชน3สูตรสูตรที่1หมื่นบวก10บนคูณ2บวก2คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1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 นะครับเป็นเด่น7ตัวนะผมใช้งวดที่ออก2 2 7เป็นสถิติงวดแรกนะครับ เรามาดูสถิติกันแล้วเราค่อยมาคำนวณนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับเป็นงวดที่14ออก8 9 8หลักหน่วยของเรานะเราให้เด่นที่5 6 7 8 9 0 1หลักหน่วยก็มาที่8ถือว่าผ่านนะครับ <coughs> เรามาคำนวณสูตรนี้กันสูตรนะครับ หมื่นบวก10บนคูณ2บวก2คงที่ หมื่นก็คือ4บวก10บนคูณ2 10บนก็คือ9 9 2 18บวก2คงที่นะครับ8บวก2ได้0นะครับ0บวก4ก็ได้4เด่นตัวแรก4นะบวกทีละ1แต้มนะครับได้5ได้6ได้7 8 9 0หน่วยบนสูตรที่1เด่น4 5 6 7 8 9 0 เรามาดูสูตรที่2นะครับร้อยบนบวกหน่วยบนคูณ3บวก2คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1บวก1บวก1บวก2บวก3บวก1ผมใช้สถิติงวดที่ออก2 2 7เป็นสถิติงวดแรก มาดูสถิติกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปคำนวณ งวดที่ผ่านมานะท่านผู้ชมนะ เป็นงวดที่14ออก898นะครับเราให้เด่นที่6 7 8 9 1 4 5หลักหน่วยมาที่8นะก็ถือว่าผ่านนะครับ มาคำนวณงวดนี้กันสูตรร้อยบนบวกหน่วยบนคูณ3บวก2คงที่ ร้อยบนก็คือ8บวก หน่วยบนคูณ3หน่วยบนก็คือ8 3 7 21 3 8 24บวก2คงที่8บวก2ได้0 0บวก4ก็ได้4เด่นตัวแรกนะเด่น4นะครับ4บวกทีละ1แต้มได้5 6 7 7บวก2ได้9 9บวก9บวก3ได้2นะครับ2บวก1ได้3เด่น4 5 6 7 9 2 3สำหรับสูตรที่2นะ เรามาดูสูตรที่3นะครับใช้พันบวก10 1คูณ2บวก102บวก4คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1บวก2บวก1บวก1บวก1แล้วก็บวก1ผมใช้สถิติงวดที่ออก2 2 7นะ เป็นสถิติงวดแรก สูตรนี้ก็ยังไม่หลุดนะ ทั้ง3สูตรผมเอาสถิติมาให้ชมแค่14งวดเท่านั้นนะครับยังไม่หลุดแม้แต่สูตร เดียวนะมาดูสถิติกันแล้วเราค่อยมาคำนวณ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่14เราให้ผลรางวัลออก8 9 8เราให้เด่นที่8 9 1 2 3 4 5 หลักหน่วยก็คือ8นะครับถือว่าผ่านนะ เรามาดูงวดนี้กันสูตรพันบวก11คูณ2บวก102บวก4คงที่ พันก็คือ5นะ พันก็คือ5บวก11คูณ2 11ก็คือ4 4 2เป็น8บวก102 102ก็คือ3บวก4คงที่3บวก4ได้7 5บวก8ได้3 3บวก7ได้0 0บวก1ได้1 1บวก2ได้3 3บวก1ได้4บวก1ได้5บวก1ได้6บวก1แล้วก็ได้7เด่นหน่วยบนสูตรที่3เด่น0 1 3 4 5 6 7 0 1 3 4 5 6 7ก็หวังว่าทั้ง3สูตรจะมาตัวชน FC นะก็มีโอกาสสูงนะครับสำหรับ3สูตรนี้นะเรามาดูกันว่าทั้ง3สูตรหน่วยบนนี้ จะชนกี่ตัวมีตัวไหนบ้างนะครับ1 พฤศจิกา68นะคลิปที่แล้วนะครับ10บนชน378เรามาดู10หลักหน่วยนะ หน่วยบนเดินดี3สูตรสูตรที่1 4 5 6 7 8 9 0สูตรที่2 4 5 6 7 9 2 3สูตรที่3 0 1 3 4 5 6 7นะครับ ทั้ง3สูตรก็ จับชนกันนะครับ0 0แค่2สูตรผมไม่เอานะ FC นะผมจะเอาชน3สูตรเท่านั้น0 2สูตรตัดทิ้งนะครับ1 1มีสูตรเดียวตัดทิ้ง2 2ก็มีสูตรเดียว3มี2สูตรนะ4 1 2 3นะครับ ชนตัวแรกนะครับเด่น4 5 1 2 3ตัวที่2 5นะ ตัวที่3 6 1 2 3ตัวที่4 7 1 2 3 8 8มีสูตรเดียว9 9มีแค่2สูตร ท่านผู้ชมครับ เด่นหน่วยบนชน3สูตรนะชนกันที่4 5 6 7 4 5 6 7นะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะอยู่ในนี้นะ FC นะ10 บนชนที่3 7 8หน่วยบน10 บนชน3 ตัวนะครับ หน่วยบนชน4ตัว4 5 6 7 4 5 6 7นะ เดี๋ยวเราเอาดับบนแล้วก็ ดับ10หน่วยนะวันนี้ผมจะใช้ดับ10หน่วยด้วยนะ FC นะ แล้วก็ ดับหลักหน่วยมาตัด ก็น่าจะเหลือ 1-2 ตัวเท่านั้นนะ ก็ทั้ง10ทั้งหน่วยก็ งวดนี้ก็ถ้า ผลรางวัลสลากไม่ออกแบบพิสดารนะ FC นะ ผมใช้คำว่าออกแบบพิสดารแบบงงๆอ่ะ ออกแบบงงกันอ่ะนะคำนวณงงกันเลยอ่ะสูตรไปไม่เป็นนะ FC นะก็ น่าจะมีลุ้นบ้างแหละ FC นะ ส่วนที่ผ่านมานี่ออกแต่เลขเรียงเลขเบิ้ลเลขหามมันก็ไปไม่เป็นนะครับสูตรดีๆนี่เสียหมด FC นะสูตรดีๆนี่พังหมดเลยต้องพักสูตรไว้เยอะมาก เพราะว่าหวยมันออกแปลกๆ FC นะ ออกแต่เลขหามนะสลับหลักก็เป็นเลขเบิ้ล แล้วก็เลขเรียงนะก็4งวดติด ทั้งเรียงทั้งเบิ้ลทั้งหามนี่เป็นอะไรที่ไปไม่เป็นเหมือนกันนะคำนวณนี่ เพื่อนผมก็โทรมาก็โอ้โห หวยออกอะไรวะงงกันเป็นแถวเลย ก็คือไม่มีใครถูกเลยนะ FC นะมันถูกยากหวยออกแบบนี้ก็หวังว่างวดนี้จะ ออกแบบธรรมชาติแบบตัวของเขาเองนะไม่ต้องมีให้ อะไรไปบังคับให้เขาเปลี่ยนทิศทางในการเดินนะ FC นะก็หวังว่าคงจะ มีลุ้นงวดนี้นะครับ สรุปอีกครั้งหน่วยบนชน4ตัวนะ4 5 6 7นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้คลิปหน้าเรามาดู หลักร้อยบนกันท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ